ม่อนครับ
ค่ะ โอ้ เป็นไงบ้างคะ ตลาดในช่วงนี้ ต่างชาติก็ยังขายต่อเนื่องบ้านเรานะ วายุภักษ์สู้ไม่ไหว
ลองลองลองดูภาพนะฮะลองดูภาพใหญ่แล้วกันว่า
ค่ะ ค่ะ
การของการตึงเครียดนะฮะ
อืม
เรื่องของตะวันออกกลางนะครับ
ค่ะ ๆ
จริงๆเมื่อคืนเนี่ยเกิดจากบทสัมภาษณ์เดียวนะฮะคำถามเดียวของนักข่าว ที่ถามคุณไบเดน
ค่ะ ค่ะ
ว่า ยอมรับหรือเปล่าว่ากำลังหารือเรื่องการสนับสนุนให้อิสราเอลเนี่ย โจมตีคลังน้ำมันของอิหร่าน
<chuckles> ราคาน้ำมันพุ่งเลย
ใช่
ค่ะ
งั้นเราจะเห็นว่า ผลกระทบเนี่ยนะฮะจากคำพูดของตัวประธานาธิบดีประโยคเดียวว่า ยืนยันว่ากำลังหารือกันอยู่โอ้โห ก็เลยเกิดการพุ่งของราคาน้ำมันนะฮะเป็นการตกใจเมื่อคืนน้ำมันขึ้นมา
ตุ่ม
ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ ตอนนี้กำลังจะทะลุ เจ็ดสิบสี่เหรียญต่อบาร์เรลขึ้นมานะฮะ นั่นจะเป็นการพุ่งแรงค่อนข้างมากในภาวะที่ทุกคนกังวลนะครับและเกิดความผันผวน ดัชนี วิกซ์ Index นะฮะ บวกขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ คุณม่อนเราเราคุยกันมาเสมอนะครับว่า วิกซ์ Index เนี่ยนะครับ มันเป็นดัชนีที่สะท้อนความกลัวและความกังวลหรือความตกใจของคน มันเป็น ตลาดที่เอาไว้ arbitrage กับตัวตลาดทุนนะฮะ ก็คือการไป ซื้อ forward ล่วงหน้าเพื่อ protect ถ้าเกิดอะไรขึ้นความเสียหายก็จะไม่เกิดขึ้นมากมาย ทองคำวิ่งนะครับเมื่อคืนทองคำโดดขึ้นมา ยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกราฟกันนะครับเราจะได้เข้าใจทุกเรื่องนะครับ แล้วก็ในภาวะที่เกิดขึ้นจำไว้อย่างนะฮะเวลาเกิดภาวะแบบนี้ ตัวที่จะผันผวนมากที่สุดและได้ประโยชน์มากที่สุดคือหนึ่งราคาน้ำมันสองราคาทองคำสามคือดอลลาร์ เพราะคนเชื่อว่าดอลลาร์เนี่ยมันสามารถใช้ได้ทุกที่ในโลกนี้ รวมถึง bond yield เพราะว่าเวลา bond yield เราจะเห็นเมื่อวานเนี่ยกลับมากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะ bond yield bond yield กลับมาเหนือกว่า สามจุดแปดสี่ แสดงว่าอะไรฮะ ต้องเอาสินทรัพย์ที่ปลอดภัยที่สุดนะครับไปถือของนั้นเวลา
ค่ะ
bond yield กระโดดหรือขึ้นเนี่ยแสดงว่ามีคนเข้าไปอะไรฮะไล่ซื้อบอนด์ ตัว สิบปีนะครับ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพนะฮะผมให้ดูว่าแล้วอิหร่าน
ค่ะ
ทำไมมันเกี่ยวข้อง นะครับอะไรมากมาย อ่าอันนี้ต้องขอบคุณหนังสือพิมพ์เทพธุรกิจนะฮะที่
ค่ะ
ทำให้เราเห็นนะครับง่ายๆนะครับ สิบชาติที่ผลิตน้ำมันดิบ นะครับ
อืม
ผมขยายให้ทางบ้านเห็นชัดๆนะฮะ มากที่สุดในโลกนี้นะครับหนึ่งสหรัฐอเมริกาคือประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซาอุดิอาระเบียประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ รัสเซีย สิบสองเปอร์เซ็นต์ แคนาดา ห้าเปอร์เซ็นต์ อิหร่าน ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คำถามก็คือไอ้ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ อะไรก็ตามเนี่ย เอ่อมันยังไง สหรัฐอเมริกาเนี่ยผลิตน้ำมันดิบเนี่ยต่อวันคือ สิบสาม ล้านนะฮะบาร์เรลนะครับคุณม่อนต่อวัน
อืม
ตัว
สัตว์
อันดับห้าที่กำลังมีปัญหาคืออิหร่านเนี่ยผลิตน้ำมันคือวันละประมาณสี่ล้านบาร์เรล
ค่ะ นิดเดียวเอง อืม
นะฮะ คำถามบอกอ่ะแล้วประเทศไทยล่ะ
ค่ะ <chuckles>
ประเทศไทย หนึ่งแสนสามหมื่นล้านบาร์เรลต่อวันนะครับ
บาร์เรล ค่ะนิดเดียว
ประเทศไทยอยู่อันดับสามสิบเก้าของโลกนะฮะงั้น ผมพยายามให้ทุกคนนึกไซส์นึกนึกขนาด นะครับให้เห็นนะครับว่า ประเทศไทยเราอยู่ที่อันดับสามสิบเก้าของโลกงั้นหมายความว่าอะไร ถ้ามีการบอมนะฮะคลังน้ำมันแล้วก็ฐานขุดเจาะน้ำมันของอิหร่านนะครับ น้ำมันหนึ่งล้านนะฮะ สี่ล้านบาร์เรลต่อวันเนี่ยจะหายไปทันทีคุณม่อน นะครับงั้นเอ๊ะทำไมพอพอเกิดขึ้นแบบนี้อิหร่านถึงถึงเอ่อเขาเรียกอะไรฮะ ทุกคนเฝ้าติดตามสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คงต้องคอยดูนะฮะปัจจัยที่เราอยู่เหนือความควบคุมนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ แล้วก็สิ่งที่น่ากลัวเรื่องของอาวุธก็คืออิหร่านตอนนี้ยังมีขีปนาวุธอยู่ สามพัน ลูกนะฮะ นะครับ สามพัน ลูกอยู่ในมือแล้วก็มีอยู่ประมาณน่าจะใกล้ๆร้อยหรือหนึ่งร้อยลูกนะครับใน สามพัน ลูกเนี่ย เป็นติดหัวรบนิวเคลียร์ นะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องกังวลนะครับแต่คงไม่ต้องไปห่วงนะฮะอิสราเอลเขามีระบบป้องกันสามชั้นนะครับ ที่ปลอดภัยแล้วก็คอยปกป้องเพราะว่าการยิงครั้งที่แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบลูกเนี่ยตกในพื้นดินประมาณสักสิบ สิบกว่าลูกเอง นะครับแล้วก็ยังมีตัวสหรัฐอเมริกาที่คอยคอยช่วยช่วยอีกแรงหนึ่งนะครับเพราะว่าขีปนาวุธของอิหร่านเนี่ยมันมันเป็นขีขีปนาวุธวิถีโค้ง นะครับ คือยิงออกไปนอกขอบโลกเลย แล้วก็ลงมา แล้วขีปนาวุธรุ่นใหม่เนี่ยนะฮะ ของตัวอิหร่านที่น่ากลัวมากที่สุดคือเป็นขีปนาวุธที่เขาเรียกอะไรฮะ เหนือเสียงความเร็วเหนือเสียงนะครับ ประมาณหกแมก และไอ้ตัวใหม่เนี่ยมันก็น่ากลัวมากๆเพราะมันหลบหลีกได้เพราะมันหลบหลีก นะฮะ หลบหลีกหลบหลีกไอ้ไอ้ตัวที่ขึ้นมาต่อสู้นะครับเพราะว่าตัวตัวอิสราเอลเองเนี่ยมันมี Arrow สองกับ Arrow สามนะฮะ Arrow สามนี่ <coughs> protect ชั้นแรกก็คือขอบ ขอบนอกโลกนะครับ สองก็คือกับถ้า อะไรฮะ ขีปนาวุธนั้นเข้ามาสู่วงโคจรหรือลงมาอยู่ใต้ขอบโลกเนี่ยตัว Arrow สองเนี่ยจะขึ้นไป protect อีกทีหนึ่ง ถ้า Arrow สามยิงไม่ได้นะฮะหรือยิงไม่โดน แล้วนอกนั้นก็จะมี Iron Dome ที่เรารู้จักดี แล้วก็ยังมีตัวขีปนาวุธที่ชื่อว่า Space Spring เนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ตัวนี้น่ากลัวมากนะครับ
ค่ะ ได้
เป็นเทคโนโลยี
ได้ค่ะพี่เดยวก็ถ้างั้นเราไปดูสัญญาณทางด้านทองคำกับ เซ็ต ห้าสิบ กันเลยเนาะ
อ่าโอเค งั้นผมให้ดู
อ่าหรือวีค
วิกง่ายๆนะฮะ
Index อ่าได้เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาหมดก่อนเชิญค่ะ
งั้นภาพวิกจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
วิกตอนนี้นะครับแนวต้านถัดไปของวิกที่เราจะเห็นการก้าวกระโดดก็คือถ้าวิกขึ้นไปชน สามสิบแปดจุดสอง ของตัว แนวฟิโบนะฮะคุณม่อน งั้นหมายความว่ากรอบตรงนี้ถ้าวิกขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
และความกลัวหรือความกังวลสิ่งที่เกิดขึ้น เราก็จะเห็นการทะยานของวิกขึ้นไปถึง ยี่สิบสามจุดสี่ ง่ายๆนะฮะ ในเครื่องมือของตัว
ค่ะ
Add on the Gold และ Copy น้ำมันเป็นยังไง น้ำมันตอนนี้ผ่านขึ้นมาแล้วคุณม่อน
ค่ะ
เห็นไหมฮะ
ทะลุเจ็ดสิบสาม
อ่าสามสิบแปดจุดสอง ขึ้นมาอยู่โซ
อ่า
น
<chuckles>
งานน้ำมัน
ถ้างั้นปตทสผวิ่งหรือเปล่าเนี่ย <chuckles> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดู
วิ่งฮะ เมื่อเมื่อคืนเขียนไปแล้วนะครับว่าสผเราจะเห็นเช้านี้ทะลุทะลวง
ค่ะ
จะทะลุทะลวงขนาดไหนก็แล้ว
อ่าต แบบไหนอ่าเดี๋ยวไปดูกันเนาะราคาน้ำมัน
อ่าเดี๋ยวค่อยดูกัน งั้นน้ำมันถ้ายืน
อ่าค่ะ
เจ็ดสิบสี่เหรียญได้จะขึ้นไป เจ็ดสิบหกจุดสอง แล้วก็ เจ็ดสิบแปด
ค่ะ
นะครับ โอเค ให้เห็นภาพนะฮะว่าเครื่องมือเรากำลังบอกอะไรว่าเวลามันขึ้นไปอยู่นะครับทองคำเป็นยังไงทองคำดีดกลับขึ้นมานะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ่าทองคำกรอบ Golden Zone ของทองคำคือถ้าวันนี้ทองคำยังยืนเหนืออยู่ สองหกห้าสี่ ได้หรือ สองหกห้าห้า ได้ แล้วตอนนี้ทองคำบวกขึ้นไปอีกแล้วนะฮะ งั้นหมายความว่าแนวรับ สามสิบสอง สามสิบแปดจุดสอง ของตัวแนวฟิโบเนี่ยเราจะเห็นทองคำที่ สองหกหกหนึ่ง แล้วก็ สองหกเจ็ดสอง นะฮะ งั้นแนวนี้เป็นตัวสำคัญมากๆ แต่ตอนนี้มันบวกกลับขึ้นมาแล้วคุณม่อน งั้นเราจะเห็นการทะยานของทองคำนะครับตอนแรก สองหกหกหนึ่ง ผ่านได้ไปที่ สองหกเจ็ดสอง นะครับ
ค่ะ
โอเค เคลียร์นะฮะว่า เอ๊ะ ทำไมเวลาทองคำขึ้นไปแล้วไม่ลง ไม่ลงเพราะด้วยเหตุผลอะไร
ค่ะ
งั้น
ค่ะ
ให้ทุกคนเข้าใจเรื่องจุดยืนของราคา กราฟต่อไปเป็นกราฟบิตคอยน์
ค่ะ
บิตคอยน์ระวังนะฮะ
ค่ะค่ะ
อ่า พอเราคุยเรื่อง
ลงใช่ไหมฮะบิตคอย
ใช่ แน่นอนนะฮะ นะฮะ เพราะอะไร เพราะบิตคอยน์หลุด อ่า หกหมื่นสามพัน กับ หกหมื่นหนึ่งพัน นะครับ งั้นหมายความว่าอะไร target แนวรับของบิตคอยน์จะอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อย กับ ห้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย นะครับ
ค่ะ
งั้นตอนนี้ การเบรกนะครับ หรือการหลุดของตัวบิตคอยน์เนี่ยจะกลับมาตรงนี้นะครับ งั้นบิตคอยน์จะกลับได้ก็ดูบริเวณที่จะ rebound คือแถว ห้าหมื่นแปดพัน กับ ห้าหมื่นเจ็ดพัน เคลียร์นะฮะ ถ้าทุกคนเข้าใจกฎและทุกคนเรียนมา เราเพิ่งผ่านการเรียนเมื่อ สี่ห้า วันที่แล้วนะฮะ เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
งั้นทุกคนจะนึกภาพออกนะครับ ตัวเซ็ตบ้านเราล่ะคุณม่อน
ค่ะ
อ้าวมา
ค่ะ
นะครับทุกคนตั้งใจฟังนะฮะ
เออถอยมาแล้ว ค่ะ
เซตบ้านเรานะครับบน time frame ที่เกิดขึ้นนะฮะมันบอกว่า ถ้าเราจะยืนได้แล้วกลับได้เซตจะต้องกลับไปยืนเหนือหนึ่งสี่สี่หนึ่ง แต่ถ้าหลุดเซตจะลงต่อนะครับลงต่อไปไหนหนึ่งสี่สามเจ็ด นะครับหนึ่งสี่สามสอง หนึ่งสี่สองสอง งั้นแนวเนี้ย ในหลักการของเราบอกว่า ถ้าตัวเซตนะครับถอยลงมาต่ำกว่าหนึ่งสี่สามสาม หนึ่งสี่สองสี่โซนนี้ ในหลักการของตัวคัมภีร์เดอะโกสบอกว่าเป็นหน้าต่างของ ของจังหวะและโอกาส นะครับจดนะฮะ หนึ่งสี่สามสามจนถึงหนึ่งสี่สองสองสอง
สอง
นะครับถ้าเซตจะกลับตัวต้องกลับตรงนี้ถ้าไม่กลับตัวคงลงต่อค่อยว่ากัน ทีละ step นะครับไม่ต้องไปตกใจฮะนะครับเพราะบนสถานการณ์วันนี้เช้าวันนี้เซตเริ่มจะบวกเขียวนะฮะคุณวัน นะครับแสดงว่าอะไรเฮ้ยหนึ่งสี่สองสองมันสำคัญขนาดไหน
<chuckles> เพราะปตท ปตทสผ
เพราะมันคือ หกสิบเอ็ดจุดแปด ของตัวเลขฟิโบนัชชีซึ่งซึ่งผมก็ตอบไม่ได้
ค่ะ ต้องเด้งต้องเด้ง <chuckles>
เออถ้ามันเด้งต้องเด้งตรงนี้เท่านั้นเคลียร์ไหมฮะ
ถูกต้อง มันต้องเด้ง
งั้น คำตอบมันคืออะไรอ่ะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้น
หนึ่งสี่สามสาม
วันนี้เราจะวัดดูว่าไอ้ประสิทธิภาพของเครื่องมือกับการใช้แนวฟิโบกับวิธีคิด นะครับในการวางโรดแมปของการเทรดมันจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่ถ้ามันขึ้นไปได้ต้านหนึ่งสี่สี่หก หนึ่งสี่ห้าสองนะฮะจดนะฮะ ถ้าไม่พ้นอีก เซตก็จะสร้างรูปแบบการกลับตัวเมื่อวานทุกคนตกใจนะฮะ ทุกคนตกใจบอกโอ้โหเราจะเล่นกันแบบนั้นได้เหรอ เด้งขึ้นมาแล้วขาย งั้น ถ้ากลับขึ้นไปยืนเหนือหนึ่งสี่ห้าสองไม่ได้เซตจะต้องย่อมาใหม่
ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะไปดูแซดเลยค่ะ
โอเค เอาละ
ไปดูซีรีส์แซดอ่า
เรามาดู U นะฮะ
แซดค่ะพี่ <chuckles>
โอเค Z Z โทษ
ดูแซด <chuckles>
U จบไปแล้ว
อยู่จบไปแล้วค่ะ
ผมก็คนเก่าขี้ลืมคุณม่อน
ค่ะค่ะ
อ่า
<chuckles>
มันบอก ถ้าตัว Z สองสี่ นะครับหลุดเก้าหนึ่งหนึ่งจะลงต่อ แต่ถ้ากลับมายืนเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับช้าๆนะฮะ จะลงต่อไปเก้าศูนย์ห้ากับแปดเก้าเก้าเห็นไหมฮะงั้นไอ้ตรงนี้ วิชาเรามันบอกงี้คุณม่อน วิชาเรามันบอกว่าถ้ามันอยู่ตรงนี้มันจะกลายเป็นหน้าต่างของจังหวะ ผมก็ไม่รู้ว่า ข้างหน้าสิ่งที่จะเกิดขึ้นคืออะไรแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ตัว แซด สองสี่ นะครับต้องกลับไปยืน เก้าหนึ่งหนึ่ง ให้ได้ ถ้าจะ rebound แต่ถ้าไม่ผ่าน เก้าหนึ่งแปด มาอีกแล้วคุณม่อน ถ้าไม่ผ่าน
<chuckles>
เก้าหนึ่งแปด จะลง
สามสิบแปดจุดสอง
นี่คือ นี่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 คือทางเดินนะคุณม่อนนี่คือโรดแมปของการเทรดสั้นกับเครื่องมือที่ใช้ให้ทุกคนตระหนักว่าณเวลานี้ตลาดกำลังจะเริ่มเปิดเมื่อสองนาทีเรากำลังพูดเรื่องนะครับให้เห็นแนวทางว่าถ้าเครื่องมือมันใช้ได้จริง
<chuckles> ค่ะค่ะ เปิดแล้วค่ะ <chuckles> ค่ะ
วิธีคิดมันถูกต้องตามกฎกติกาของของเอ่อคัมภีร์ The Ghost จริง นะฮะเราก็จะกล้าพูดแบบเนี้ยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นแบบนี้นะครับงั้นทุกคนจดนะฮะโอเค
ค่ะ อืมไปดู จดแล้วค่ะพี่จดแล้วแต่ไปหุ้นการบ้านค่ะ
จดแล้ว หุ้นการบ้านผมให้แน่นอนสผนะครับเช้านี้ยังไม่เปิดตลาดนะครับเปิดยังอีกสองนาทีห้านาที
ค่ะค่ะ โอ้โฮ อ่าให้ยังไงฮะตัวนี้
โดดขึ้นมา หนึ่งสามห้าจุดห้าศูนย์อ่าคุณม่อน
โอ้เปิดแล้วเหรอฮะ
นิดหนึ่งจะเปิดแล้วฮะจะเปิดแล้วยังไม่เปิดเราต้องคุยก่อน
จะเปิดแล้วตื่นเต้นเร้าใจผู้ชม
อ่านะครับงั้นถ้าน้ำมันพุ่งขึ้นแล้วน้ำมันยังขึ้นต่อไปถึงเจ็ดสิบอะไรที่เราว่าเจ็ดสิบหกหรือเจ็ดสิบแปดนะครับอ่าราคาปิดเมื่อวานน้ำไอตัวสผเห็นไหมม่อน บน time frame สองชั่วโมงมันบอกอะไรเรานะครับมันบอกว่า
อ๋อมันขึ้นมาแล้ว
อ่านะฮะ
กลับไปยืนที่
บริเวณหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งสามสามงั้น
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ถ้าวันนี้มันเปิดตรงนี้จริงนะครับมันขึ้นมาตัดอ่าคุณม่อนที่สอง
หนึ่งสามสี่
อ่าหนึ่งสามห้าจุดห้า
โอ้โห ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นถ้ามันจะเดินต่อมันจะต้องขึ้นไปที่หนึ่งสามแปดจุดหกแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งคือเป้าหมายงั้นตอนนี้มันจะปีนขึ้นเตียงจริงหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะตลาดยังไม่เปิดแต่สิ่งที่กำลังจะบอกว่าถ้าน้ำมันทะยานพุ่งอย่างนี้การขึ้นของตัวสผ นะครับต้องวิ่งแบบทะลุทะลวงขึ้นมาให้ได้ กับการที่จะเห็นอนาคตของตัวน้ำมันที่ขยับขึ้นเราก็ตอบไม่ได้ว่าเหตุการณ์จะเกิดขึ้นยังไงเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันแต่สิ่งหนึ่งคือ เรากำลังบอกว่าภาพที่เราเห็นมากที่สุดและการข้างหน้าก็คืออย่างน้อยทีเดียวเราต้องเห็นสผไม่น้อยกว่าหนึ่งสามแปดหรือหนึ่งสามเก้านั่นส่วนจะผ่าน สามแปดจุดสอง ไหม นั่นเป็นเรื่องของกราฟที่จะบอกทิศทางข้างหน้า นะฮะให้กราฟเป็นใครคำตอบแล้วเราเดินตามกราฟเท่านั้นเองคุณม่อน เนี่ยสผคุยตั้งแต่ห้าทุ่มแล้วมั้ง นะครับว่าสผจะทะลุทะลวงยังไงโอเค
ค่ะ
ตัวที่ผม
ค่ะ <chuckles>
นะฮะตัวที่ผมอยากให้ติดตามอีกตัวทุกคนอาจจะตกใจนะครับ
ค่ะ
นะฮะ ผมให้ตัว THG นะครับ
อุ๊ยตกใจค่ะ ทำไมอ่ะอ่า THG
อ่า THG เราลองดูกราฟนะครับในสองชั่วโมง THG เคยทำจุดต่ำสุดม่อนนะครับที่ราคาสิบเจ็ดบาทแล้วก็พยายามสร้าง
ค่ะ
sideway หลักการของเราบอกว่าไอ้หุ้นแบบเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่มันทำ Wyckoff เนี่ยนะครับระหว่าง ยี่สิบสามจุดหก กับศูนย์เนี่ยคือยี่สิบเอ็ดบาทเนี่ยนะครับสุดท้ายเดี๋ยวมันจะเลือกทางแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คุณม่อน
สิบเก้า
กองคำสั่ง
อืมสั่งอ๋อ
นะครับ นะครับ
สิบเจ็ด
งั้นถามว่าจะโดนฟอสใครจะติดหรือใครจะขายหรือใครจะยังไงอย่าลืมนะครับหุ้นตัวนี้ลงมาจากเท่าไหร่เก้าสิบบาทหกสิบบาทก็มาสามสิบบาทหรือสี่สิบบาทตอนนี้เราซื้อได้ราคาตรงนี้นะครับงั้นใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับวันนี้สองวันนี้สัปดาห์หน้าดูซิว่าอะไรก็ตามจะคลายคำตอบมาให้ไหมนะครับงั้นผมบอกว่าเวลาผมสอนเรื่องของตัวคัมภีร์
อืม โอ้ ค่ะ
The Ghost จำเรื่อง sniper ได้ไหมฮะ
ค่ะ
นะครับถ้าคุณเป็นนัก sniper เป็นนักแม่นแม่นปืนนะครับก็ลองดูว่าไอ้วิชา sniper เนี่ยนะครับที่ผ่านมาที่เราเทรดหุ้นหลายๆตัวรวมแม้กระทั่ง อี เอ อะไรก็ตามนะฮะเราใช้วิชา sniper ทั้งนั้นนะครับโอเคงั้นหุ้นการบ้านเรามีสองตัวนะครับแต่ตัว THG ใจเย็นครับนะครับค่อยๆถอยหรือว่าค่อยๆรับแล้วก็รับให้อ่านถ้ามันผิดปกติที่เจ็ดบาทนั้นค่อยว่ากันอาจจะต้อง stop loss หรืออะไรก็ตามแต่ถ้ามันยืนแถวนี้ได้สุดท้ายนะครับเราจะเห็นรูปแบบนะครับแล้วเราเรียนเรื่อง Wyckoff มาเนี่ยคือการครบรอบของหุ้นนะคุณม่อน
ค่ะ
นะฮะโอเคมีคำถามไหมครับคุณม่อนอ้าวมานะครับ
อ่าค่ะค่ะเดี๋ยวดูสถานการณ์กันต่อเนื่องเนาะกับเรื่องราวตรงนี้ส่วนหุ้นที่เข้ามาเทรดในกระดานอ่าอะไรนะโอ้กระจูอ่ะเป็นยังไงบ้างอ่ะ
ครับ อ๋อโอ้กระจู น่าสนใจน่าสนใจเพราะว่าเอ่อมันเป็นอะไรฮะเป็นหุ้นที่มันถูก
เจ็ดหกบาทเจ็ดสิบ
โอ้ ใช่มันเป็นหุ้นที่ถูกเขาเรียกอะไรฮะถูกถูกกองทุนนะนะฮะสถาบันเนี่ยซื้อส่วนใหญ่นะครับงั้นก็คงต้องค่อยว่ากันละครับนะฮะเดี๋ยวรอให้เปิดเทรดก่อนนะฮะแล้วก็ดูดูปริมาณเงินซื้อขายแต่ถ้ามันทะยานไปมากๆคุณม่อนไม่น่าตามนะครับ
ต้องการ ตอนนี้มันมัน at open ที่ประมาณสิบบาทนะพี่กำลังดูไอ้สัญญาณแวบๆราคาจองหกบาทเจ็ดสิบอ่าหกบาทเจ็ดสิบ
อ่าเหนือกว่านั้นก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ
อ่า
ระมัดระวังนิดนึงเพราะว่าปริมาณรายย่อยไม่เยอะเพราะว่าไปอยู่ในกองกับสถาบันแล้วก็กองทุนนั่นส่วนใหญ่นะครับ
อืม อืมเขาจะไม่เล่นพวกกองจะไม่เล่นนะอืมอืม
งั้นงั้น อ่านะครับ เล่นสั้นได้เอาอย่างนี้ดีกว่าอยากจะเล่นเล่นสั้นได้แต่เล่นสั้นต้องเหนือขึ้นไปต้องระวังนิดหนึ่งนะครับอาจจะเก็บกำไรไม่ได้มากถ้าเปิดสูงแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืมอืม ถ้าเปิดสูงน่ากลัวอ่ะ
อ่าเปิดสูงไม่น่าไล่ตาม
นักลงทุน เพราะตอนนี้มันเอ่อ Pre Open อยู่ที่สิบบาทยี่มีคนวางอยู่สามสิบเจ็ดล้านอันนี้นั่งดูอยู่นะฮะในสตรีมมิ่งโอเคอ่ะส่วนคำถาม
<laughs> ใช่
อี เอ J-Mart ค่ะ นักลงทุนสอบถาม
อีเอนะครับเอ่อเรามาดู อี เอ นะครับ บน time frame สั้นนะครับ สิ่งที่เราเคยเห็นอยู่นะครับ ผมค่อยๆนะฮะว่าแนวรับของตัว อี เอ ตอนนี้นะครับแนวรับที่เป็นหัวใจนะครับ จดไว้นะฮะ ใครที่ชอบ อี เอ ใครที่ชอบเอ่อเขาเรียกฮะความร้อนแรงนะครับ กรอบของ อี เอ หกสิบเอ็ดจุดแปด สามสิบแปดจุดสอง อยู่ตรงนี้นะครับ นั่นหมายความว่าหลังจากนี้ไป อี เอ ไม่ควรหลุด แปดบาทสี่สิบ เด็ดขาด ถ้าหลุด อี เอ จะต้อง rebound แต่ถ้า แปดบาทสี่สิบ ไม่ rebound ต้อง stop loss หรือหยุดนะฮะการเทรดนะครับนะฮะเพราะว่าอาจจะลงต่อ แต่ถ้า อี เอ ยังยืนเหนือ แปดบาทหกสิบ ได้คุณม่อนฮะไอ้ แปดบาทสี่สิบ ได้ อี เอ ก็จะกลับขึ้นไปเทรดแถว เก้าบาทยี่สิบ และตรงสามที่ แปดจุดสอง เก้าบาทยี่สิบ เนี่ยมันก็จะเป็นการ breakout ม่อนที่เกิดขึ้นนะครับ เราก็จะเห็น อี เอ ที่ เก้าบาทเจ็ดสิบ งั้นกรอบตอนนี้ราคา อี เอ กำลังเลือกทาง อี เอ กำลังเลือกทางนะครับ งั้นแนวรับสำคัญ แปดบาทสี่สิบ แนวต้านสำคัญ เก้าบาทยี่สิบ ให้ดูสองราคานี้นั่นเองนะครับ
อา
โอเค แล้วก็ตัวเจมาร์ทล่ะครับ
อา ใช่ ใช่ค่ะ คำถามมาเรื่อย
โอเค
ๆ นะคะ
อ่า
ตลาดยังไม่เปิดนะคะ นักลงทุน
อ่า เจมาร์ทถูกทุบมาตอนนี้เจมาร์ทถ้า time frame สามสิบ นาทีเนี่ยหลังจากนี้ของราคาเนี่ยนะครับ เราเห็นการหลุดออกนอกกรอบของอะไรฮะคุณม่อน แอล อาร์ และบน สามสิบ นาที งั้นเจมาร์ทแถว สิบสี่ สี่ หรือต่ำกว่านะครับ ทยอยสะสมนะครับ การกลับตัวของเจมาร์ทก็อาจจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วอย่างหนึ่งคือหลักและวิธีคิดของเราคือรอคำสั่งอีกนิดหนึ่ง ให้กองคำสั่งของเจมาร์ทเกิดขึ้นมาบริเวณตรงนี้นะครับ งั้น
อืม
เฝ้าติดตามดีๆนะครับ การถอยตัวหรือการปรับตัวนะฮะ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ที่เกิดขึ้นวนเวียน เห็นไหมฮะ พอเราดูตัว Z ว่อนเห็นไหมฮะ ตัว T F E X เอส ห้าศูนย์ Z สองสี่
กำลังไล่อยู่
ครึ่งไปครึ่งมาระหว่างใกล้ๆเก้าหนึ่งสาม
อา เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสี่ นะครับ งั้นมันกำลัง
คลึง <laughs> ต้องดู
อะไรบางอย่าง นะครับ
ปตท.สผ.
ใช่ใช่แล้วเราแล้วเรา
ไปดู ปตท.สผ.
แล้วเราจะเข้าใจอะไรมันใช่ไหมฮะ
ก่อนไหม
พอเราเข้าใจอะไรมันเนี่ย
อ่ะไปดูไหม
การเทรดเราก็ง่ายขึ้นนะครับ
ปตท.สผ. Pre-open ร้อยสามสิบห้าเลยอะพี่ เด้งขนาดนั้นเลย
อ่า ใช่ ร้อยสามห้าห้าสิบฮะตอนนี้
เออ โอ้ไปแล้ว
นะฮะ
ไปแล้ว
ก็ลองดูครับ แนวต้านอย่าลืมนะฮะ ร้อยสามแปดใช่ไหมครับ แล้วก็รอ
ค่ะร้อยสามเก้า
อ่า ตรงนั้นนะครับ ผ่านได้ไปไปไปต่อนะ
อ่ะไปดูต่อ
หนึ่งสี่หนึ่ง
ค่ะ
หนึ่งสี่หนึ่ง นะคุณม่อน หนึ่งสี่สาม
โอ้โห ทะลุทะลวงเลยนะ ปตท.
นะครับก็เดี๋ยวลองดูครับว่าวันนี้จะทะลุทะลวงไหม
สผ. ค่ะ
แล้วก็เงินจะไหลเข้ามาในตัวสผหรือเปล่า เพราะว่าเหตุการณ์ยังไม่เกิด
ค่ะ
เพราะว่าทั้งหมดเราก็ไม่สามารถควบคุมทุกอย่างได้นะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดนะฮะที่เกิดขึ้นเช้านี้ที่พยายามเล่าสู่พวกเราฟังนะครับ เพราะตลาดก็ยังไม่เปิดนะครับ
ค่ะ
รอแป๊บหนึ่ง เอ๊ะวันนี้ตลาดดึงเหรอ
อา
ดึงเหรอ ไม่ยอมเปิด
<chuckles> ไม่ดึง เก้าโมงห้าสิบหกต้องเปิด
อ่ะเปิดหนึ่งสามเก้าแล้วคุณม่อน
สิบสิบนาฬิกาค่ะ
สผเปิดหนึ่งสามเก้า
ค่ะ
อ้าว อ้าวอ้าว
โอ้โฮ ทะลุ ก็ทะลุไปอีก หนึ่งสี่หนึ่ง อะ ถ้ายืนได้
ถูกต้อง ก็ไปทีละสเต็ปนะฮะ
อา
งั้นใครมีเครื่องมือ ใครเข้าใจวิธีคิด เราคุยกันตั้งแต่ห้าทุ่มเมื่อเช้าเมื่อคืนแล้วฮะ นะฮะ ว่า
ค่ะ
จะเกิดอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับ คุณม่อน
ค่ะ ต่อไป อี เอ เจ มาร์ท บี กริม
บีกิมเหรอ
อ่าต่อไปบี กริม อะฮะ
โอเค อ่ะ ลองดูนะครับ เราดูหน้าตาบีกริมนะฮะ อ่า บีกริมแนวรับอยู่ที่ ยี่สิบสองเจ็ด ยี่สิบสองแปด นะฮะ ตอนนี้บีกริมตกใจหลุด แอล อาร์ นะครับ ล่างมาม่อน เนี่ย
ค่ะ
งั้นไอ้กรอบตรงเนี้ยนะครับ บนแนวทางผมเนี่ย น่าสนใจนะคุณม่อน แต่หมายความว่ามันจะ
ค่ะ
rebound ทันทีไหม เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันสวนกับตัว เอ่อ อะไรฮะ สิ่งที่เกิดขึ้น เพราะเมื่อไหร่ก็ตามน้ำมันนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวพลังงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยนะครับ คงต้องแยกแยะนิดหนึ่งนะครับ มันอาจจะไม่ได้โดยตรงโดยได้อานิสงส์โดยตรงเหมือนอย่างตัวโรงกลั่นนะฮะม่อนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อ่าหนึ่งสามหกแล้วฮะม่อน
อา อา
อ่า นะครับ ตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะครับ ถึงจะลบลงก็จะแค่ลบลงศูนย์จุดแปด
ค่ะ ค่ะได้
นะครับ
อา ได้ค่ะพี่ The Ghost อะ เดี๋ยวไปตามพี่ The Ghost ต่อเนื่องเนาะ
เยี่ยม ได้
ในช่วงเที่ยง อ่า
โอเคครับ
ในเรื่องราวของตลาดนั่นเองนะ สู้กันอยู่ วายุภักษ์สู้ใช่ไหม <chuckles> วายุภักษ์
อ่า ก็ ต้องเชียร์วายุภักษ์นะครับ
สผ.สผ.นะฮะ เปิด ถ้ายืนได้ ร้อยสามสิบห้าเป้าหมายต่อไปก็
ตอนนี้หนึ่งสามเก้าหก
ร้อยเท่าไหร่นะฮะร้อย
ร้อยสามแปด นะครับ
สามแปด แล้วก็ ร้อยสี่สิบเอ็ด
อ่า ถูกต้องครับ
สำหรับปตท.สผ.
ครับผม
โอเคได้ค่ะ
ได้ครับ
พี่เดอะโกสขอบคุณมากเลยค่ะ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ คุณม่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นเรื่อง